มาสด้าสาม ห้าประตูปีศูนย์หกครับ สีสันรอบคันสวยนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลย แม็กเดิมโรงงานยางปียี่สิบครับ ทรงหล่อๆเดิมๆเลยครับ ใสๆขาวๆเลย ภาษีหกหกครับ เล่มพร้อมเอกสารครบ ประกันชั้นสองบวกนะครับ ภายในสวยสะอาดครับ เบาะหนังสีดำ ไม่มีแตก ไม่มีขาด เกียร์ออโต้บวกลบ พวงมาลัยมัลติ แอร์ออโต้หนาวๆ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดสี่บาน ปรับมองข้างไฟฟ้าใช้กันได้ พับมองข้างไฟฟ้าใช้กันได้ หลังหลังคาสวยครับ รอบตัวเงาๆเลย รถขับขี่ดีมากครับ ช่วงลงช่วงล่างดีครับ ขายกันถูกๆเลยครับ รถผู้หญิงใช้ กุญแจรีโมทหนึ่งดอก สำรองหนึ่งดอกนะครับ มานี่เลย ให้ชมนะ ติดแล้วครับ นิ่มๆเงียบๆ เครื่องนิ่มๆเลย มานี่เลยนะครับ เลขไมล์สองแสนกว่านะครับ ภายในสวยมาก รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสวีทโฮมพาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลยครับ สวยครับ ขับดีพร้อมใช้เลย